ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค เอาละ วันนี้มาอยู่ใน People Playground นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาพามาดูสิ่งที่มันทนทานนะครับผม ว่าด้วยเรื่องความทนทานแล้วบางคนอาจคิดว่ามันเป็น อันนี้ อันนี้ หรืออันนี้ ถามว่าใช่ไหมมันก็ใช่นะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่คนคาดไม่ถึง สิ่งนั้นก็คือ นี่แหละ แต่ไม่ใช่รถนะครับ นี่ครับ นี่ สิ่งที่ทนทาน ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู เราจะฟีด มันทนทานมากๆไม่ว่าเราจะเอาอะไรมาขว้างใส่มัน มันก็ไม่พังว่าจะเป็นรถถัง ถังมาขว้างใส่มัน ครับมันก็ยังไม่พังนะ หรือเป็นรถบรรทุก หรือเป็นถังน้ำมันมาฟาด หรือเป็นเครื่องยนต์ด้วยกันเอง มันก็ยังไม่พังนะครับ หรือจะเป็นรถบัสรถเมล์ มันก็ยังไม่พัง ไม่ว่าจะเป็นปืน ระเบิด มันก็ยังไม่ระเบิด มันก็แค่ควันขึ้นเฉย หรืออาจจะเป็น ปืนนี้ หรือแม้แต่ RPG ล็อกเป้า เดี๋ยวผมเคลียร์ของพวกนี้ก่อน มัน ลบ เองด้วย โอเค ไม่ว่าจะเป็น RPG ล็อกเป้า มันก็ยังไม่เป็นอะไร หรือจะเป็น ระเบิดนิวเคลียร์ อันนี้ สัก3ลูก ใช่ครับ มันก็ยังไม่เป็นอะไร เห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ทนทานมากที่สุดในโลก และเราควรจะมันไปทำเป็นบ้านนะครับ หรืออาจจะให้ไททันมันเหยียบ ไททันกูอยู่ไหนวะ อาจจะให้ไททันบรรพบุรุษมาเหยียบ อาจจะให้ไททันบรรพบุรุษมาเหยียบ เหยียบเลย นี่ไง มันก็ยังไม่เป็นไรนะครับดู เหยียบจนตีนแตกแล้วนั่นแหละ มันก็ยังไม่เป็นอะไร หรือจะเป็นระเบิดที่แรงที่สุดในเกมนี้ อย่างระเบิดจักรวาลนี่ มันก็ยังไม่เป็นไร หรือว่าจะเป็นไฟเผา ฟ้าผ่า ใช่ครับ มันก็ยังไม่เป็นอะไร หรืออาจจะเป็น อ้าว ซาตามะก็หายไปไหนวะ หรือจะเป็นกูล คาเนกิ อีกทางละหนุ่ม นี่แหละ มาแทง ใช่ครับ มันก็ยังไม่เป็นอะไรอยู่ดี หรือเป็นการแบบจิรมันโซเพก อ้าวไม่โดน มันก็ยังไม่เป็นอะไร หรือคุณจะอันฟรีซมัน แล้วจับขึ้น ใช่ครับ มันก็ยังไม่เป็นไรอยู่ดี หรือเราจะปล่อยให้มันร้อนจน overheat แล้วระเบิดไป ใช่ครับ มันก็ยังไม่เป็นไรถึงแม้อุณหภูมิจะ 4,000 องศาแล้วก็ตาม มันก็ยังไม่เป็นไรอยู่ดี หรือเราจะทำให้มันเย็น แล้วก็ overshock ใช่ครับ มันก็ยังไม่เป็นไรอยู่ดี และนี่คือสิ่งที่ทนทานที่สุดในเมลอนเอย People Playground ขอบคุณครับ